สบายดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน อยู่ไกลอยู่ไกลสบายดียามเช้าๆจ้ะพี่น้องพบพ้อกับพอลล่าอีกแล้วพี่น้อง พอลล่ารักกินีจากกระสวยกระยักโคซักกระหลายพบพ้อกันยามเช้าๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาเลาะของ บรรยากาศจุของพี่น้อง นางสิพาพี่น้องไปใส่กรงดักปลา ไปเสร่อมพี่น้องแล้วก็ไปยาม หลังแถวใส่ไว้แล้วว่ามันสิได้บ่พี่น้องสิหมานบ่พี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องยามเช้าๆเย็นสบายพี่น้องเย็นแท้ๆแคมท่าแคมของแคมหนองแคมน้ำพี่น้อง ฝนก็ตก เบิดคืนน้ำเหือกก็หลาย ก็จะเดินทางด้วยเรือหางยาวจ้าพี่น้อง นี่ละเรือที่ใช้หาอยู่หากินเรือของชาวประมง เมื่อมาถึงถิ่นดินแดนพงสาลี พี่น้อง ฝั่งไทยเด้อจ้าอดีถ่ายจากฝั่งลาวไปฝั่งไทยบรรยากาศ ตรงข้ามกับบ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเด้อพี่น้องครับผู้ใดบ้านฮู้ก็ได้ บ้านนาสีดาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าบินนอนลาหรือในห้องฟ้าจงมา เจ้าอยู่พง ไหนเลยมาสิ้น เยี่ยมพรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ ดินแดน รัก นี้ ราม บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศดีแฮงพี่น้องเอ๋ย เฮาก็มาไหลมองก่อนเด้อพี่น้องจั่งสิไป ยาม ล้อม ที่ดักปลา มาไหลมองมันก่อนจักตอนเผื่อมันได้พี่น้อง วิธีการไหลมองจ้า น้ำก็สีขุ่นในมื้อนี้เริ่มเข้าฤดูกาลฤดูฝนอย่างเป็นทางการน้ำก็สีขุ่นนะพี่น้อง ยามแลงก็สิสีใส ฟ้า ไม่ลาบอกเรา คงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้า มาที่นี่ไม่ดีที่เรา ส่งผ้าไปคลุมพอได้นุ่งไกลเจ้า สามสิบนาทีผ่านไปพี่น้องก็เลยเริ่มกู้แล้วบัดนี้
ของ
ของมาหรือกู้
อ๋อ
เนาะมองกันยาวไล่ไปไล่มาบางทีก็ของ กู้มองพี่น้องเออปลาก็บ่ขึ้น บ่มีวี่แววว่าจะถือ
ของ
มีแต่ของอย่างเดียวบ่มีปลาถือเลยจ้ะพี่น้อง ปกติถ้าปลาขึ้นยามมันถือได้ซับสิม่วนพี่น้องเอ้ยยามปลาขึ้นหลายๆถือเต็มมองเต็มมองเลยม่วน ช่วงนี้ปลาบ่ขึ้นจ้า น้ำก็เริ่มเป็นสีขุ่นและอีกหนึ่งเดือนก็จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการน้ำคลองก็สิเป็นน้ำไหลเชี่ยวเด้อพี่น้อง ไหลเชี่ยวแฮงสิมีขอนหมอกขอนไม้มีซัมมะปิไหลมา เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยโหฟ้า ลงมาหากินก่อนสิออกไร่ออกนาพี่น้องเอ้ยว่าสิมีแนวกินบ่บ่มีอีกแล้วสิได้กินปลากระป๋องแล้วล่ะ สิได้กินปลากระป๋อง บ่มีแนวกินกะบ้านนอกบ้านนาบ่ได้มีแนวซื้อกินนะพี่น้องคันซื้อก็สิมีแต่ปลากระป๋องปลากระป๋องเลยนอกจากมื้อตลาดจะสิไปตลาดซื้อของมาไว้เฮ็ดกิน ว่าทุกมื้อนี้เราก็กินข้าวสามคาบซ้ำหาบางทีมันก็บ่ทั่วถึงนะพี่น้อง จ้ำแจ่วปลาแดกไปนำ เมื่อวานนี้ก็กินข้าวกับไข่ทอด จ้ำปลาแดกพี่น้อง กับแจ่ว แซ่บเสย บ่หมานพี่น้องบ่หมานบ่หมานปลาบ่ขึ้นเฉพาะว่ามีคนมาไหล ยามปลาขึ้นผัดถูกกักพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นตอนปลาขึ้นตอนที่เพิ่นกักโตอะก่อนที่เพิ่นบ่ให้ลงนะปลาขึ้นนะ เขาหามขึ้นทีละเต็มดางเต็มมองสปาสิเสวยสุข นี่มันใกล้สู่หน้าฝนแล้วมันบ่มีปลาขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ย เหี่ยวมาหากินปลา พี่น้องนก นกมาหาจับปลา เดี๋ยวพี่น้องบรรยากาศน้ำคลองก็กว้างพอสมควรอยู่นะก็สิเป็นฝั่งไทย ฝั่งไทย แต่สมัยก่อนขับไปได้เด้อพี่น้องขับไปจอดรถท่าบ่ได้ขึ้นไปนะ ซุมื้อนี้เพิ่นแบ่งเขตเบิ่งแบ่งแดนแล้วว่าบ่ให้ไหลมองข้ามเขตข้ามแดนพี่น้อง คันบ่โควิดเบิดพู้นเราจั่งสิได้ไปมาหาสู่กันคือเก่า เจ้าบินโนลาใครหงฟ้าจงมาเรียบพี่น้อง บรรยากาศแค่ฟังของยามเช้าๆพี่น้องบรรยากาศก็สิดีได้ดีเลยพี่น้องเอ้ย น้ำโขงก็เริ่มไหลแล้วจ้าเฮาก็สิมาใส่ รอบดักปูดักปลาพี่น้องน้ำคลองเริ่มไหลแล้ว จักหน่อยก็สิไหลเชี่ยวไหลแห้ง บรรยากาศแคมของพี่น้อง น้ำเริ่มขึ้นแล้วขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อ สิพายเรือหาจุด ใส่แหวใส่มองใส่หยังพี่น้อง หกได้จักหน่อย กำลังมายามพี่น้อง ยามรอบแนวดักป่าพี่น้อง สิหนักไปจักหน่อย คืออยู่ไกลแท้ อันนี้ล่ะคือการยามพี่น้องสิถือป่าอีบอกก็ต้องรุ่นนำกัน คือหนักแท้
นั่งหิน
โอ้หนักบักขี้หิน บ่มีหยังเกิดขึ้นพี่น้อง ยามถือปลาก็สิถือปลาตัวใหญ่เด้อจ้าบ่ว่าก็ถือปลาตัวบักใหญ่พี่น้อง สิย้ายบ่อนใส่ได้จักหน่อยพี่น้อง ยามบ่ถือเมื่อกี้ก็ย้ายบ่อนใส่มองก่อน ใส่ เขาสิใส่แคบป่าโดยการหันปากลงไปทางน้ำไหลพอปลามันลอยดำน้ำมันก็สิลอยเข้าไปพี่น้อง สิว่ายเข้าไป เราเสร็จบ่ฮู้ พี่น้องเออบัดนี้ก็มีอะไรพี่น้องมาเลาะทงเลาะท่าหาอยู่หากินแม่น้องหากิน ยามเช้าๆก่อนสิออกไร่ออกนาแต่ก็จักสิได้บ่ได้ดอกเอ้ยมาลุ้นนำกัน เมื่อวานนี้กูมีแนวกินก็ได้ซื้อไข่มาเจียวกิน คันหาบ่ได้ก็บ่มีกินเด้อพี่น้องบ้านนอกเขานะบ่ได้มีบ่อนซื้อบ่อนอิหยังเด้บ่ได้คือบ่ได้มีตลาดตลอดมื้อตลอดเว็นเด้อพี่น้อง ตลาดก็มีเป็นบางมื้อ อีกอย่างก็บ่มีเงินซื้อกินพอแปะ <laughs> ซื้อหลายก็เปลืองประหยัดได้ก็ต้องประหยัดพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินตามธรรมชาตินี่แหละ ได้ปลาตัวนึงก็กินครบ กินได้เบิดเฮือนแล้ว มัดไปกับต้นไม้พี่น้อง กันมันไหลไปแล้วก็ใส่ก้อนหินลงไปข้างในให้มันหนักมีน้ำหนักในการตั้งลงไปพี่น้อง เสือกเพียกลงไปแล้วนะ
ฮะ
เขาใส่อยู่ข้างนอกพี่ น้องกำลังใส่ ใส่รอบ มองเกาะมองเกาะ อ๋อ จุ่มลงไปจ้ะพี่น้อง บินอ่อนลาเลอไหลหงฟ้าจงมาเรียกพี่น้องชมบรรยากาศ เจ้าอยู่ผมมินให้เลยมาสิ้นแค่เพียง พรมแดน ปิดกัน อะไร จึงไม่ ไผ่เมืองแมน ถึงแควน เห็นแดน กันดารว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดี ไม่มีรอใจ ด้วยเหตุไฉน ฉันจึงไม่เห็น ซึ่งความงาม ดินแดน ของเรามี แต่ ละกำ ขาดไฟ ไหลน้ำ ต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เวลาบอกกล่าว คงด้วยกันสำคัญเพียงเจ้า มาที่นี่มีดีที่เรา สมผ้า ให้คุ้มพอได้นุ่งไกลใจพี่น้อง บรรยากาศริมฝั่งของยามเช้าๆเป็นจังซี่แหละพี่น้องน้ำของกำลังขึ้นหลายเด้อน้ำโขงกำลังขึ้นหลายพี่น้องเห็นบ่ กำลังขึ้นเรื่อยๆอยู่พี่น้องขึ้นจนถึงป่าแล้วปกติก็แค่ถาวก็สิบ่หกมันนี่มันขึ้นจนถึงป่าแล้วพี่น้อง ขึ้นจะถึงฝั่งแล้วจ้าจักหน่อยน้ำก็สิไหลแห้งพอดีช่วงนี้น้ำกำลังเริ่มไหลแล้วพี่น้องเห็นบ่สิเห็น กิ่งหมอกกิ่งไม้ไหลมาก่อนกันแล้ว พี่น้องเอ๋ยมาลุ้นหลังที่สองนำกัน อันนี้คือหลังที่สองจะม่วนเอ้ยม่วนเสียงกบร้องอบอบกล่อมลำนอ พัก
โมงมันเซ็กกัน
โอ้ยคือหกแท้เหรอ คือหกแท้ พี่น้อง มายามกงดักป่านำกันเด้อจ้า มายามรอบ มองขาดผู้ใดมันเป็นถึกป่าบ่ โอ้ยคือหนักเทหนักมักหิน ว่างเปล่าพี่น้อง ไม่มีอะไรเข้าเลยจ้า ป่าบ่เข้าป่าบ่เข้า ถือป่าบ่ถือจักโต ถิ่มลงคือเก่า กำลังสิใส่หลังใหม่อยู่นะพี่น้องเอ้ยนี่คือหลังใหม่เฮ็ดมาเฮ็ดมาเมื่อคืนนี่เฮ็ดเบิดคืนเพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินนี่ก็เพื่อสิได้อยู่สิได้กินเมื่อยก็เมื่อยพี่น้องเอ้ยค่าน้ำหมอกน้ำมันอีกกำลังสิใส่หลังใหม่ก็สิใส่หมากหินเข้าไปข้างในพี่น้องเพื่อน้ำหนักใส่มันแบบลงไปอยู่แล้วก็สิใส่เสือกมัดไว้ใส่หินเข้าไปย่อยากน้ำหนักบักหินนี่แหละใส่หินเข้าไปข้างในแล้วก็มัดไว้จ้าบ่ให้มันไหลไปใส่พี่น้องไหลลงไปโยนลงไปโยนลงไปน้องหลังบักใหญ่อ๋อเฮงเฮงเฮงจ้าหลังใหม่พรุ่งนี้เฮงเฮงนะจ้ามื้ออื่นได้ตัวใหญ่ๆได้ปลาเคิงใหญ่ไปขายมาลุ้นหลังนี้นำกันพี่น้อง <laughs> ลุ้นนำกันว่าสิถืกบ่ก็ใส่หลายหลังพอสมควรพี่น้องอือขอกบ่มาลุ้นนำกันได้ปลาตัวใหญ่บ่ได้ปลาเคิงล่ะ
สองตัวพี่จ๊ะ
อ้าย
สองตัว
อ้ายปลาเคิงใหญ่อ้ายอ้ายพี่น้อง
สองตัว
ปลามานมานได้ปลาไปขายแล้วเว้ยพี่น้องเบิ่งนำกันปลาได้ปลาเคิงตัวใหญ่แท้สองตัวสองตัวพี่น้องอ้ายคือมาเลิศเลอเปิดเสือเนี่ยเหรอได้ปลาแล้วพี่น้องได้ปลาแล้วพี่น้องแต่พอมันจังคาแต่พอหลังนี้จังดึงยากพี่น้องเอ้ย
สองตัวจ้ะ สองตัว
อ้ายคือเฮงแต่พี่น้องปลาเครื่องตัวใหญ่เป็นราคาเด้อพี่น้องปลาดีนะได้หลายโลเติบอ้ายได้เงินละสัว
ดึงไปดูดึงให้มันขึ้น
พี่น้องเฮงเฮงเฮงจ้ามื้อนี้
เมื่อย
เพื่อสิดึงขึ้นมาได้พี่น้องเออมันหนักปลาเสียแล้วแหละปลาเคิงตัวบักใหญ่
เอาเสื้อมาในท้ายเรือ
น้องได้ปลาตัวใหญ่แห้งพี่น้องมาละจ้ามามื้อนี้มีแห้งต่อละจ้าพี่น้องผู้ผู้ผู้ความแข็งแรงของมันตัวบักใหญ่ได้หลายโลเติบแล้วพี่น้องโลเท่าไหร่กันละโลประมาณร้อยกว่านี่นะ
สองตัว
ก็สิได้ว้ายหมานพี่น้องก็ได้ปลาตัวใหญ่ไว้นี่โพดโพหลังเดียวได้สองตัวพี่น้องปลาที่ได้ไหลมาขึ้นนกเจ้าพี่น้องเมื่อกี้มานปลาสองตัว ปลาตัวใหญ่ๆ
รอดกันนัก
โอ้มีแต่แหน
ช่างคิดถึกเลย
มันขวับแล้ว
เป็นไงมันหงายคืนคือ
มันง่ายขึ้นแล้วมันขวับเราไม่ยังถือหรอก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ปลาอีกแล้วเฮ้ย <laughs> นึกว่าถือปลา งายประง่างมาจากกับถือพี่น้อง ปลาสองตัวรังสุดท้ายแล้วจ้าจะได้เมื่อแล้วพี่น้องยามเสร็จแล้วพี่น้องก็ได้ปลาเครื่องตัวบากใหญ่ใหญ่โพดใหญ่โพพี่น้อง
ได้บ่ มาเพิ่มสองศพ
ปลาตัวใหญ่ เอาก็จะได้เมื่อแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ ให้กำลังใจและขอบคุณที่คอมเมนต์นะจ้าพี่น้องให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่ง คลิปของพอลล่าขอบคุณที่บ่เบื่อกันเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ